เอ่อโจไม่อยากจะใช้คำว่าวิกฤตนะคะ ใช้คำว่าช่วงหัวเลี้ยวหัว
ผมเรียนนี้ว่า บ้านเราที่มันมีวิกฤต เป็นปัญหาอยู่ที่ได้พูดไว้ตอนต้นส่วนหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าขบวนการต่อไปนี้มันก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ นะต้องจะไปตื่นเต้นอะไรก็ไม่อย่าไปตื่นเต้นมันต้องเป็นไปตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญนั่นก็คือเสียงข้างมากก็ตั้งรัฐบาลไป สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้บทเรียนก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่น้องประชาชนได้นักการเมืองที่มาจากระบบซื้อเสียงเนี่ย เราก็จะรัฐบาลซื้อเสียง
อืม
รัฐบาลซื้อเสียงก็ต้องโกง ในสุด
เขาต้องขาดทุน
ใครจะเป็นตำรวจเป็นหน้าเป็นต้องจ่ายค่าตำแหน่งมันนึกปราบอะไรไม่ได้จะปราบยาเสพติดก็ยากเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองได้ตำแหน่งมาต้องซื้อตั้งสิบล้าน
อืม
ซื้อห้าล้านมันก็ต้องหาเงินเราบ้านเราก็เลยกลายเป็นติดกับบอลเป็นบ้านเต็มเมืองเพราะที่มาก็มาจากการเมืองที่ไม่สุจริตมันก็ลามไปสู่ข้าราชการดีๆขึ้นยากคนที่หาประโยชน์เท่านั้นจะขึ้นไม่ได้อันนี้คือต้นตอปัญหาหลายอย่างแต่ว่าในแง่ของระดับประเทศที่ต้องมีรัฐบาลมันมันอยู่นิ่งไม่ได้หรอกมันก็ต้องตั้งรัฐบาลรัฐบาลจะเป็นเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่ากระบวนการรัฐธรรมนูญมันกำหนดไว้แล้วว่าในที่สุดก็ต้องมีเสียงเสนอที่ประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเขาก็มาตั้ง คณะรัฐมนตรีแล้วก็แถลงนโยบาย
อืม
กระบวนการก็เดินต่อไป ได้บทเรียนมากพอสมควรในช่วงสองปีรัฐบาลที่ผ่านมาอันเกิดขึ้นจากฝ่ายนักการเมืองเอง มีปัญหาส่วนตัวกับเพื่อนบ้านและลามมาถึงเสียหายไปถึงบ้านเมืองเราและกระทบไปหมดทุกเศรษฐกิจชาวบ้านนี่น่าเห็นใจมากเวลาออกพื้นที่นะชาวบ้าน
ใช่ค่ะชายแดน
ชาวบ้านท่านชวนของก็ขายไม่ได้เลยผมก็ได้ยินอยู่เป็นประจำเลยครับเห็นใจก็มากเลยเพราะนั้นก็ขอให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับว่าถึงอย่างไรก็ตามก็เรา ดำรงอยู่ด้วย แนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเคยพระราชทานคำแนะนำไว้เช่นความพอเพียงในยามที่ลำบากก็พอเพียงเมื่อมีความพร้อมมากขึ้นเมื่อไหร่ก็ อาจจะ ดีขึ้นกว่านี้ก็เอาใจช่วยประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้และหวังว่ารัฐบาลเข้ามาจะเป็นใครก็ตามนะขอให้มีความซื่อตรงสุจริตอย่าไปทำอะไรที่มันการละเมิดต่อกฎหมายบ้านเมืองปัญหามันจะไม่จบสิ้นมันจะลามแล้ว ในขณะนี้ต้องถือว่า ใครที่คิดว่ามีเงินจะวิ่งเต้นล้มคดีในหลายเรื่องเนี่ยผมว่าน่าจะยากขึ้นเพราะประชาชนจับตาดู
อืม
มันสถาบันทั้งหลายนี่จะไปวินิจฉัยอะไรที่มันไม่มีเหตุผลเนี่ยคนก็นั่งฟังเราอ่านคำว่าศาลศาลรัฐธรรมนูญเราจะเห็นว่าศาลถี่ถ้วนมากเลยนะละเอียดยิบเลย ทุกเรื่องทุกประเด็นหยิบมาหมดบางเรื่องนี่เรานึกไม่ถึงเลย
ว่าท่านจะคิด
เราว่าจะหยิบเรื่องนั้นขึ้นมาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าพระองค์กรทั้งหลายเนี่ยเขาทำหน้าที่ ในการที่จะเปิดหน้าที่ของตัวเองที่สมัครเข้ามาเป็นด้วยความซื่อตรงและก็ ด้วยความรวดเร็วนะครับอย่าไปถ่วงเวลาผมมองว่าบ้านเมืองเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนี้ไปได้ครับ
กราบขอบพระคุณท่านชวนมากเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับโจครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะ